สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับลำโพงแหลมจานใหญ่นะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ MTXaudio นะครับสำหรับท่านที่เน้นฟังดังฟังเพราะนะครับฟังเพราะนอกรถนะครับแนว เอส คิว แอล นะผมแนะนำนะครับลำโพงคุณภาพยอดเยี่ยมแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ MTXaudio นะครับรุ่น RTX สี่ BTS นะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดู ตัวลำโพงด้านในนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอใบรับประกันนะ มีใบรับประกันให้ด้วยหนึ่งปีนะครับ ตัวลำโพงนะครับอยู่ในถุง พลาสติกอย่างดีนะครับ หน้าตาสวยงามนะครับด้านหน้านะครับมีโลโก้ MTX และชื่อรุ่นชัดเจนนะครับไว้คอยขนาดใหญ่นะครับเป็นลำโพงแหลมจาน phase plug ด้วยนะครับแม่เหล็กขนาดใหญ่นะครับแสดงความเป็นตัวตนด้านหลังมีโลโก้และชื่อรุ่นนะครับ ขั้วต่อต่างๆก็ทำมาดีนะครับมีคอนเดนเซอร์หรือว่า C นะอยู่ด้านข้างหนึ่งตัวนะครับน็อตยึดเป็นน็อตหกเหลี่ยม งานดีมากนะครับกับลำโพงแบรนด์ MTXaudio มี Serial Number ชัดเจน เดี๋ยวมาดูสเปคนะครับที่ระบุข้างกล่องนะว่าเป็นยังไงนะครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับผลิตเพื่อจำหน่ายนะขายหลายประเทศนะครับเขาก็จะมีสเปคระบุมาหลายภาษานะครับตัวนี้เป็นลำโพงขนาดสี่นิ้วนะครับรับกำลังขับสูงสุด แปดร้อย วัตต์นะครับรับกำลังขับ อาร์ เอ็ม เอส ที่สองร้อย วัตต์นะครับ ค่าความไวหนึ่งวัตต์ต่อหนึ่งเมตรที่หนึ่งร้อยสาม ดี บี นะครับตัวนี้ค่าความต้านทานแปดโอห์มสามารถทำงานได้ตั้งแต่ สองพัน เฮิรตซ์จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับลำโพงคุณภาพดีนะครับของแบรนด์ MTXaudio นะครับสำหรับท่านที่เน้นนะครับฟังดังฟังเพราะฟังไกลนะเสียงชัดเจนนะครับกับลำโพงแหลมจานคุณภาพระดับโลกนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ inter brand นะครับกับแบรนด์ MTXaudio นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับกับลำโพงแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์คุณภาพระดับโลกนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูในตะกร้าได้นะครับ